ตอนนี้ผมเจอใครบ้างเนี่ย อ้าวไม่อยู่ อ้าวเจอคนอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกแล้วโอ้โหตายละ อ้าว โย <laughs> ทำไมล่ะฮะ โยเขาขึ้นไปสไนแล้ว ผมมาหลอยฝั่งนี้ดีกว่า อ้าวเพื่อนผมโดนเพื่อนผมโดน <laughs> เพื่อนผมโดนยิงยับเลย ได้ช่วย MT ได้เลยฮะได้ ได้ช่วย MT ก็ได้ ให้ผมลงล่างใช่ไหม ลงล่างใช่ไหม อ้าวพี่ชาย เอาโดนมาหนึ่งนัดโดนมาหนึ่งนัด อ้าวเอาแล้วคุณเอ๋ยเอาแล้ว โอ้ยโอ้ยเด็ดผมไม่ดี โอ้แย่ละ โอ้ย โอ้ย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 คุณยิงผมไม่โดนคุณยิงผมไม่โดน อุ้ยคุณบังอาจจะยิงผมเหรอ มันนี่ เอาปืนมาให้ยิงไซดี โอ้ยอุ้ย อุ้ยแรงเกินแรงเกินไปแล้วแรงเกินไปแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน ผมถอยก่อน โอ้ โอ้ยเดี๋ยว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  ได้คนจะหลอยผมอ่ะ ไม่ได้ว่ะคุณเอ้ย เริ่มมันเยอะกว่าผมอีก <laughs> เยอะฮะเยอะจริง โอ้ ผมไม่รู้เขาใส่เลือดมาหรือเปล่าอ่ะน่าจะใส่เลือดมามั้งน่าจะใส่เพิ่มเลือดมายุทโธปกรณ์ อ๋อแย่ละ คุณเอ้ย โอ้ผมได้มานัดเดียวว่ะ ผมได้มานัดเดียวผมได้มานัดเดียว เอ้ยสวยเพื่อนสวยสวย เอาละเพื่อนยิงกันละ จังหวะนี้เพื่อนยิงกันละ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเพื่อนผมโหลดอยู่เพื่อนผมโหลดอยู่ เพื่อนผมโหลดอยู่ รอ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  เอ้ยเลี้ยวไปเลยแกไม่รอดแน่ แกเห็นปะเอ้ยหันไปอุ้ยเฉียด เฉียดเฉียดเฉียด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รถใหม่รถใหม่รถใหม่ เขายิงเราไม่เข้าหรอก เราถึกอยู่แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาฉลับมายิง โอ้ยเข้าเพจล่าง โอ้แย่จัง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมขอบคุณครับสนใจเข้ามา enjoy เข้ามาเล่นกับผมได้นะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เขาอยู่หลังหินเขาอยู่หลังหิน โอ้ยปืนเขาคมจังวะเขายิงเพจเข้าเพจล่างเข้าหมดเลยอ่ะ โอ้ยเอ้า แย่ละคุณเอ้ย เอ้ยไม่ ไม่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 ใครไม่มีใครอยู่เลยเฮ้ยเขายิง เราได้อยู่เอ้ยสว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 ย เยี่ยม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  โอเค let's go เอาผมไปเล่นในเมืองนะ ไปละไปเลย สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับใครสนใจเข้ามา enjoy เข้ามาเล่นกับผมได้นะ เอาแล้วเอาแล้วมีคนแคปว่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ชายใจเย็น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  จะมีคนมาหรือเปล่า เออใครอ่ะอ๋อ เอ้ยจุกจุก600โอ้ยจุกจุก600จุกจุก600โอ้โห จุกจุก600จุกจุก600เอ้ยลาดได้แบบสวยๆลาดได้แบบสวยๆลาดได้แบบสวยๆผมรอโหลดอยู่ผมรอโหลดอยู่ อ้าว มีคนจะมาหลอยผมว่ะ อุ้ยเขาไม่ตายโอ้ยแย่ละ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเขาปืน auto load เหรอ แย่ละ โอ้ SMV เขาปืน auto load เหรอเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็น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  อ้าว แล้ว object ทำไมอยู่ข้างหลังเนี่ย เอ้ยแทงเรือให้ผมหน่อยพี่ชาย โอ้ โห คุณเอ้ย เอ้ยจุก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  จุกจุกสวยไม่สวยสวยไม่สวย ขาล้างบางมัน เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ทีมเราเก่งมากตอนนี้ทีมเราเก่งมาก ไปทางไหนดีเอ่ย Let's go yeah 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 คนนำไปเลยคนนำไปเลย โอ้ เดี๋ยวรถแหก โอ้ มาผมมาแปะด้วยผมมาแปะด้วย อุ้ย ออกมาปะวะ เมื่อกี้ เห็นอยู่หลังบ้าน อุ้ยซู อู้800อุ้ยเพื่อนผมโดน <laughs> อุ้ยเพื่อนผมโดนเพื่อนผมโดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยมีคนจะหลอยมีคนจะหลอย แย่แล้วว่ะ เข้ามาทางนู้นกันว่ะ โอ้แย่ละคุณเอ้ย อ๋อนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเชีย damage รวม 1,200 เชีย <laughs> โอ้ยโอ้อ้าวโอ้ยโดนยิง โดนยิง โอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงหลบก่อนหลบก่อน เอ้ยตัวแตกคนเอ้ยโอ้ยเพื่อนผมหัวบินเย็ดเคโอ้โห T56 หัวบินเลย โอ้โอ้โอ้ใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็นใจเย็น มีตรงไหนให้ยิงได้บ้าง เห็นแต่หัว เอ้ยขยับมาหน้าหน่อยได้ไหม โอ้เขาไม่ขยับมาว่ะ เอ้ย โอ้ย นิดเดียวนิดเดียว ขยับมาหน่อยได้ไหม โอ้ โอ้ยแย่ละคุณเอ้ย โอ้ยสวยเข้าเต็มหัว โอ้โห อย่างแม่นนะอย่างแม่นนะ Let's go let's go let's go โอ้ยหัวบินเชี่ยโอ้ยโลเวอร์ เออ ไปเลยจ้ะไปทางไหนดี Let's go on Let's go on yeah ตานี้เราเป็น top tier นะคุณ มีคุณกับผมเป็น top tier ซะด้วย <laughs> อย่างฮา จากสภาพคุณกับผมเป็น top tier แล้วปวดหัวเลย ดันเลยวิ่งตาม MT อูครับ ผมพยายามตามแล้วเครื่องยนต์มันอืดเกิน โอ้โทษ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  โอ้ยแข็งโคตร เฮ้ยเพื่อนผมยิงได้เพื่อนผมยิงได้สวยสวยสวย โอ้ยโอ้ยเน็ตเน็ตเน็ต โอ้ยจะชนทำไมล่ะ พี่ชาย มุมนี้ถ้าเขาออกมาก็โดนยิงนะเนี่ย ไปเลยไปเลยผมตามตูดอยู่ผมตามตูดอยู่ ไอ้ last shot จัดเลยอ่ะผมอ่ะ <laughs> ผมนี่ last shot จัดอ่ะ ทันปะโอ้เพื่อนยิงได้โอ้หัวบินเลย เดี๋ยว ผมเดี๋ยวก่อนผมเดี๋ยวก่อน ไปกันเลยไปกันเลยฮูราฮูฮู เอ้ โอ้ยคุณ ผมล้าได้อีกแล้วอ่ะโอ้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  เอ้ย เอ้ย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  เออ โอ้ยโอ้ยตัวแตกโอ้ย เชี่ยโคตรแรงอ้าวอีกฝั่งอ่ะอ๋ออยู่ข้างบนอยู่บนสองคัน อืดจัดอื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 ด เอ้ย เฮียตัวแตกตัวแตกเอ้ยเพื่อนผมโดนเพื่อนผมโดนเพื่อนผมโดน เพื่อนผมโดนเพื่อนผมโดน เอ้ยสวยสวยสวย สวยสวยสวย เอ้ย เชี่ยเลดเอ็มมาต้องมาแล้วปะเลดเอ็มต้องมาแล้วปะ ไปทางไหนดี ไปทางไหนกันดี โอ้ยเน็ตเน็ตเน็ต โอ้ยมากันแล้วมากันแล้วไอเอส โอ้ย โอ้ ผมโชคดีจัดเลย เต็มเต็ม <laughs> พ่อคุณเอ๋ย โอ้โหยับยูยี่ไปขี้ลอยน้ำเลย <laughs> ยับยูยี่ไปขี้ลอยน้ำเลยคุณเอ๋ย เอ้ยตึงจัดตึงจัดนี่นี่ <laughs> พลังของมิตรภาพพลังของมิตรภาพ โอ้ยเพื่อนดันแล้วว่ะโอ้ยสวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวย โอ้ นู่น โอ้ยผมรัดได้อีกแล้วโอ้โห เชี่ยปืนคุณโคตรแรงอ่ะ อุ้ยผมเก็บ damage ที่เหลือ อ้าวเขาไม่อยู่โถ่เอ้ย เอ้าผมยิงไม่โดนโอ้แย่ละ โอ้ย เอ้ยยิงตัวนี้ไปก่อน โอ้ คุณผมไม่ไหวแล้วว่ะ แม่งผมไอซูแม่งลงมาพอดี เชี่ย โอ้โห เอาเลยคุณ ฆ่ามัน <laughs> ล้างแค้นให้ผมด้วย อะไรนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อมันม้วนมันม้วนอยู่มันม้วนอยู่มันม้วนอยู่อุ้ยอุ้ยคุณรัดได้เปล่าคุณรัดได้เปล่าเอ้ยสวย ไปทางไหนดีคุณ เราไปทางไหนดีเราไปทางนี้อ่ะไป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  Let's go on โอ้ย โอ้ยเน็ตผมไปแล้วเน็ตผมไปแล้ว เอ้ยเน็ตผมไปแล้วเน็ตผมไปแล้ว อุ้ย เน็ตเกือบหลุดเน็ตเกือบหลุด เอ้ยสวยสวยสวย ชาลิเทียโดน เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย โอ้ยติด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 โอ้ยติดอะไรเนี่ย โอ้ยสวยสวยสวย เอ้ยเอาสิเอาสิเอาสิโอ้ยชาลิเทียยิงมา โอ้โอ้ ยับยูยี่คุณเอ้ยมาสิมาสิ เอา ไปเลยไปเลยลุมมันลุมมันลุมมัน หัวบินหัวบินโอ้โคตรตึงโคตรตึง T6 T6 E4 ซิ่งแล้ว โอ้ซิ่งแล้วซิ่งแล้ว โอ้ IS8 ว่ะคุณ ยิงเข้าไป โอ้โอ้ แข็งจัดแข็งจัด ยิงไม่เข้าเลยแข็งจัด อ้าว Yeah boy let's go โอ้ย โอ้ยได้ไปแล้วอ้าวเหลือแค่นายแล้ว ตึงจ้าตึงจ้า